มื้อนี้ก็มากินหมูกระทะอยู่ริมโขงนะจ้านู่นนู่นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2อันนี้ ตำเหลาทะเลรวม150 บาท แซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บ
อื้อหือ
ส่วนหมูกระทะนี่ชุดละ200 2ชุดแถมฟรี1ชุด ผักหยิบได้เรื่อยๆตลอดค่ะ น้ำจิ้มแซ่บอยู่เด้อ ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมาก หมึกหมดแล้ว เจ๊
ไปไป
ไปไป